สวัสดีครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงจีนเจ้าบทบาท ที่ไม่ว่าจะเล่นเรื่องไหนก็ถ่ายทอดอารมณ์ ชวนคนดูอินไปกับเรื่องราวได้ตลอดเวลานะครับสำหรับจางรั่วอิน นักแสดงวัย 34 ปี ที่เริ่มเข้าวงการตั้งแต่ปี 2004 ก่อนจะได้เข้าศึกษาที่ไบจิ้งฟิล์มอะคาเดมี่หนึ่งใน 3 วิทยาลัยด้านการแสดงที่ดีที่สุดของจีนนะครับ ซึ่งระหว่างนั้นจางรั่วอินก็มีงานแสดงอย่างต่อเนื่อง โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นซีรีส์จีนแนวทหารรักชาติ ก่อนจะเริ่มมาเป็นที่รู้จักในหมู่ผู้ชมมากขึ้น จากซีรีส์เรื่องหมอผีไร้ใจของปี 2015 นะครับ ที่เป็นซีรีส์จีนแนวพีเรียดแฟนตาซีที่ดัดแปลงบทจากนิยายจีนของหนีหลัว หลังจากนั้นจางรั่วอินก็มีงานแสดงอย่างต่อเนื่อง โดยดีกรีความปังแต่ละเรื่องก็มาแรงไม่มีตกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์จีนแนวย้อนยุคแฟนตาซีเรื่องตำนานรักจิ้งจอกสวรรค์ของปี 2016 ตำนานอาณาจักรเหนือกาลเวลาของปี 2016 ซีรีส์จีนแนวย้อนยุคโรแมนติกเป็นต้นนะครับ อย่างไรก็ตามหากพูดถึงซีรีส์จีนของจางรั่วอิน ที่แฟนๆตั้งตาให้สร้างภาคต่ออย่างเร็วๆนี้ เพราะยังตรึงใจกับความสนุกในภาคแรกไม่รู้ลืมนั่นเองนะครับ ซีรีส์ที่ว่ากันว่าจะมีภาคต่อที่ได้จางรั่วอินมารับบทนำอีกครั้ง มาให้ได้อัปเดตนั้นก็คือเรื่องแรกก็คือเรื่อง Medical Examiner Dr. ฉินของปี 2016 ซีรีส์จีนแนวสืบสวนอาชญากรรม ที่ดัดแปลงบทจากงานเขียนของฉินหมิง โดย 3 นักแสดงนำของเรื่องก็ได้จางรั่วอิน หลี่เซียน เจียวจุนเหยียน มารับทำหน้าที่ถ่ายทอดเรื่องราวของหมอและตำรวจฝ่ายอาชญากรรม ที่ร่วมมือกันตามสืบและไขคดีต่างๆ เพื่อจับตัวคนร้ายให้ได้นั่นเองนะครับ สนุกเข้มข้นจนติดท็อป 10 เว็บซีรีส์จีนแห่งปี 2016 ซึ่งก็มีข่าวลือในหมู่ชาวเน็ตจีนว่าจริงแล้วเรื่องนี้เคยมี plan ว่าจะสร้างภาคต่อ แต่ด้วยปัญหาทางปัจจัยหลายๆ อย่าง รวมไปถึงเรื่องลิขสิทธิ์ จึงทำให้ทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่คาดไว้นั่นเองนะครับ เรื่องต่อมาเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เรียกว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงขึ้นหิ้งของจางรั่วอินเลยทีเดียว นั่นก็คือเรื่อง Joy of Light หรือหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรของปี 2019 นั่นเอง เป็นซีรีส์จีนแนวย้อนยุคเชือดเฉือน ที่นอกจากจะเข้มข้นน่าติดตามไปกับการสืบหาความจริง พร้อมกับพระเอกฟ่านเสียนที่รับบทโดยจางรั่วอินแล้ว ยังมีโมเมนต์สุดโรแมนติกของฟ่านเสียนกับแม่นางน่องไก่หลินหวานเอ๋อที่ได้หลี่ชินมารับบท พร้อมด้วยฉากปนเฮฮาคอมเมดี้ที่สอดแทรกเข้ามาแบบคาดไม่ถึงอยู่เป็นระยะระยะนะครับ ซึ่งตลอดการออกอากาศซีรีส์จีนหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรก็กวาดทั้งกระแสในโลกโซเชียลและยอดวิวที่สูงถึง 9,500 ล้านวิวเลยทีเดียว หลังจากความสำเร็จใน Joy of Life ภาคแรกจบลงไปอย่างถล่มทลาย ไม่นานนักก็มีข่าวว่ามีผู้สร้างทีมเตรียมสร้างภาค 2 ต่อเนื่อง แต่หลังจากเวลาผ่านมา 2 ปีแล้วที่ปล่อยให้แฟนๆเฝ้ารอข่าวความคืบหน้า ในที่สุดก็เพิ่งมีข่าวความเคลื่อนไหวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับว่า Joy of Life ภาค 2 เตรียมจะเปิดกล้องถ่ายทำเร็วๆนี้แล้วนะครับ โดยพระเอกยังเป็นจางลั่วอินคนเดิม เพิ่มเติมก็คือความน่าติดตามว่าในซีรีส์ภาค 2 นี้จะมีบทนักแสดงคนเดิมมาแสดงหรือใครได้มาแสดงเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ นอกจากนี้แล้วซีรีส์จีนแนวย้อนยุคเชือดเฉือนอย่างดาบพิฆาตกลางหิมะปี 2021 ที่มีข่าวว่าเตรียมจ่อคิวสร้างภาค 2 เช่นกัน โดยนักแสดงนำก็ยังเป็นจางรั่วอินเหมือนเดิม ซึ่งซีรีส์จีนเรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ดัดแปลงบทจากนิยายจีนชื่อดังของนักเขียนเจ้าของนามปากกาเฟิงหัวซี่ซูโหที่จางรั่วอินรับบทเป็นสวีเฟิ่งเหนียนชายหนุ่มสุดฉลาดมาดกวนที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆเพื่อปกป้องบ้านเมือง โดยมีนักแสดงจีนรุ่นใหญ่อย่างหูจวินและหลี่เกิงซีร่วมแสดงนำด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งซีรีส์จีนของจางรั่วอินที่ประสบความสำเร็จมากเช่นกัน เรื่องสุดท้ายเกียรติยศนายตำรวจปี 2022 ที่มีข่าวลือว่ามี plan จะนำมาสร้างภาคต่ออีกเช่นกันนะครับ โดยจางรั่วอินพลิกบทบาทครั้งสำคัญมาในมาดนายตำรวจหนุ่มที่ต้องพิสูจน์ตัวเองฝึกฝน จนในที่สุดก็กลายเป็นนายตำรวจที่ได้รับการยอมรับ นางเอกของเรื่องก็ได้ไปลู่มารับบท นอกจากนี้ยังมีสุยไคเฉิง หวังจิ้งซุน หนิงหลี่เป็นต้นนะครับร่วมแสดงด้วย เห็นดีกรีความปังแต่ละเรื่องแล้วก็บอกเลยนะครับว่าอยากให้ทีมผู้สร้างนั้นรีบสร้างภาค 2 ออกมาเร็วๆกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าแต่ละเรื่องนั้นปังและก็น่าดูติดกันงอมแงมไปทั่วบ้านทั่วเมืองทุกเรื่องเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะพระเอกอย่างจางรั่วอินนะครับ ก็มารอดูกันต่อไปนะครับว่าจะได้ชมภาคต่อของเรื่องไหนกันบ้างนะครับ